สวัสดีพี่น้องอีกรอบจ้ะ เบิ่งดูละพี่น้อง อากาศวันนี้ อากาศมื้อนี้จ้ะตอนนี้หลังจากที่เมื่อกี้นี่ฝนมันตกเนาะค่ะ หลังจากฝนหยุดตกไปแล้วเบิ่ง
แม่จ๋ามันกำลังลอยมาเลย
เมฆมาอีกก้อนหนึงแล้วจ้ะพี่น้องโอ้
แม่มันกำลังลอยมา
จ้านู่นละลูกป๊าดพี่น้องคือเป็นตาย้านแท้พุ่นน่ะเบิ่งเมฆก้อนบักใหญ่หนึ่ง โอ
ขาวขาวขาว
้ ดำทะมึนมาเลยจ้ะเบิ่ง เบิ่งมันเป็นพี่น้องเบิ่งมันเป็นแสงขึ้นจังซี่ไหมพี่น้องจ๋า แม่จ้ะเป็นลำแสงขึ้นเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นอันก้อนเมฆกำลังก่อตัวกันปะป๊าด ตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาตกแฮงเนาะเบิ่งเบิ่งคืนนี้มันสิตกแฮงบ่ มาจากทางทิศตะเอ่อทิศใต้บัดนี้เนี่ยจ้ะเนี่ยเมฆก้อนนี้อยู่ทางทิศใต้จ้ะ ทางนี้ก็ นี่ เข้าไปทางในนี่จะเป็นหมู่บ้านนะจ๊ะเข้าไปทางในนี่อันนี้อันนี้อันนี้หมู่บ้านฝั่งทางเตยจ้ะ ข้ามไปพุ่นจะเป็นหมู่บ้านฝั่งยายนุ่ยนะพี่น้อง ฝนฝนฟ้ามา มันสิเข้าหน้าฝนแล้วเนาะจ้ะเบิ่งโอ้เบิ่งก้อนเมฆเลื่อนพี่น้องเบิ่งก้อนเมฆลอย โอ้สิไปไสเนาะสิหอบกันไปไสเนาะพี่น้องเบิ่ง
แม่หนูอยู่นี่หนูนั่งอยู่
ป๊าด น่ากลัวเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ก้อนเมฆ
แม่มันกำลังอ้อมมารอบรอบรอบเรา
โอ้นี่แหละค่ะ พี่น้อง บรรยากาศเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางทิศตะวันตกทางทิศตะวันออกบัดเนี่ย บ่มีเมฆเลยจ้ะทางทิศตะวันออก แจ้งจางปางอยู่ทางทิศตะวันออกอ่ะ จ้ะ อันนี้ลม ลม
แม่หนูอยู่นี่
เบิ่งลิงน้อยพี่น้อง เบิ่งลิงน้อยอยู่หน้าต่าง
แม่จ๋าลมฟ้ามันกำลังลอยมันกำลังลอยมาอ้อมโลกเราตรงนี้
จ้าฟ้าฟ้าบึ้มกำลังลอยมาพี่น้องโอ้เบิ่งเมฆ
แม่แม่แม่ลองอยู่นิ่งๆแล้วฟ้ามันจะลอย
ตาย้านนะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเมฆ <laughs> เบิ่งเมฆทั้งบ้านเตยพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเมฆเบิ่งดูว่ามื้อนี้มันสิแฮงบ่มันสิหอบกันไปตกไสมันสิตกบ้านเตยอีกบ่ มันสิตกอยู่ทุ่งนาเฮาอีกบ่ ย่างมาเบิ่งย่างมาอีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่ง นี่จ้ะ โอ้ยก้อนเมฆตาย้านหลาย จ้ะเบิ่งมันสิลอยไปตกใส่ฝนมื้อเนี่ย ให้ชมบรรยากาศ รอบๆทุ่งนาจ้ะมื้อเนี่ยเบิ่ง ชมซุมื้อล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้จะ ไอ้นั่นแหน่เพราะว่าก้อนเมฆมันจะบ่ค่อยเห็นก้อนเมฆปานใดเด้พี่น้องมีมื้อนี้ก้อนเมฆก้อนใหญ่แฮง ทางนั้นก็เป็นภูเขา ภูเขาทางนี้ล่ะจ้ะที่ภูเขาลูกนี้ล่ะที่พากันไปเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้จ้ะ ภูเขาลูกนี้เด้อพี่น้อง ย่างชม ไร่ชมสวน โอ้ยบักม่วงสุก เดี๋ยวเห็นบักม่วงสุกพอดี ไปเก็บบักม่วงสุกพร้อมพี่น้อง พี่เต้ยครับ พี่เต้ยเอาถุงมาให้แม่ใส่บักม่วงสุกเนี่ยมันหล่นอยู่เนี่ยลูก ค่ะ สุกแล้วค่ะ ทั้งนี้ก็หล่น ทั้งนี้ก็ร่วงเดี๋ยวไปเก็บเอา มาเก็บเอาม่วงสุกนะลูก เอาถุงมาใส่เร็วเดี๋ยวแล้วฝนสิมาก่อน เอาถุงมาใส่บักม่วงสุกพี่มันหล่นเต็มอยู่ลูกมันหล่นอยู่ เบิ่ง ก้อนเมฆ นี่แหละค่ะบรรยากาศรอบทุ่งนาเมื่อนี้ เป็นจังสี่เด้อพี่น้องเบิ่งฝนสิแห้งบ่คืนนี้มาลุ้นกัน สิได้ไต่อึ่งบ่ผู้เพิ่นไต่อึ่งสิได้ไต่อึ่งบ่พี่น้อง บางเว้นนี่ ลมมันพัดไปทางนั้นละพี่น้องตอนนี้ลมมันพัดออกมาทางนี้อีกแล้ว <laughs> บรรยากาศ อู้อากาศดีดีจ้ะ
นั่งแทงไว้
ไปเก็บไปลูกคุณนะพุ่นนะเต็มต้นเลยอยู่ต้นพุ่นก็มีได้ลูกแม่บอกให้เอาถุงมาแม่ครับ โอ้เอา จูงเอารถน้องมาเลยแล้วเธอเสียจังได
อย่างนี้
แม่ไปเก็บเอาดีๆลูกมึงเอาออกมาดิ จอดจอดรถไว้แล้วแม่บอกว่าเอาถุงมาแม่
โอ้ต้องใช้ได้หลาย
โอ้มันจังค่อยใส่ได้หลายถุงก็ใส่ได้หลายคือกันได้ล่ะ
อืม
เอาไปเก็บนะลูก
มักยาก
โอ้มักยาก <laughs> มักยากพะนะพี่น้อง ไปเก็บเอานะลูก
ไปดูดิ
นี่ ใส่แม่เพิ่งดูนี่ เหลืองเหลือง นู่นต้นนู่นมึง มึงเดียว สวัสดีครับกัน
นี่ครับ
ก้มหัวหล่อๆด้วย อันนี้ มันดึงเมื่อคืนลูกเดี๋ยวค่อยเพิ่นหลายๆคนให้เพิ่น พอพอแล้วยังเงียบมันลูกมา มามาเอามันล้มซินี่ลูก เก็บมะม่วงกันจ้ะพี่น้องมันสิหล่น พี่เต้ยครับพี่เต้ยมาเก็บเอาลูกเร็ว พี่น้องหอยหอยอ้นต้นด้วยนะพี่น้อง สุกคาต้นไปเลยพี่เต้ยไปเก็บเลยครับ ครับ เอ้ย นี่อีก วางเบาๆน้ำสีซ้ำ ไปเลย บ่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 ต้องยังบ่เก็บลูกไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่งต้นพุ่น ใส่อู้เบิ่งเบิ่งเมฆลอยมาฮอดพี่แล้วพี่จ๋าพี่น้อง เบิ่งเมฆทะมึน เมฆทะมึนจ้ะ นี่ลอยมาพี่แล้ว เอาให้มันตก อาจารย์พี่น้องจ๋าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะเดี๋ยว พบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะขอบคุณ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิงขอบคุณ เอฟ ซี น้องฮักแพง เอฟ ซี อีหล่าปาย เอฟ ซี บ้านฮักทุกๆบ้านทั่วโลกค่ะของศิลปินทุกท่านในทีมงานค่ะ ขอบคุณบอสโจซ้อนุชผู้ให้โอกาสกับครอบครัว คำมวลค่ะ ขอบคุณนั่น ยาสุภาพปามนาดนำด้วยจ้าขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองจ้าสวัสดีค่ะ เมฆก้อนใหญ่ซื่อๆจ้า สรุปแล้ว เจ้าลอยไปไหนเอ่ย <laughs> เมฆก้อนใหญ่ซื่อๆพี่น้องสรุปแล้วบ่ตกพี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะ ว่ามันสิตกบ่เหี่ยวบ่แหง บ่ตกค่ะเมฆเจ้าลอยไปไหนเอ่
แม่คิดว่าตกแรงเหรอ
ย ใช่แม่นึกว่ามันจะตกแรงไหมลูกมันมืดตึ๊บมาพี่น้องจ๋าสรุปแล้วบ่ตกเลยจ้า
หนูขอพรยายจันกับตาเมือง
<laughs> โอ้ยว่ามันสิได้นอนแซ่บๆเนี่ยพี่น้อง บ่ตกจอยเอ้า รอเบิ่งคืนนี้มันสิตกบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ยายจันก็เลยไม่มี
มันลอยไปแล้วเด้พี่น้องลอยไปเบิดแล้วพุ่นละเมฆดำๆเมื่อกี้นะจ๊ะ
กับ
หายไปเบิดแล้วค่ะ
ไม่มี แม่หนูขอพรกับยายจันก็เลยไม่มี
สรุปแล้วไม่ตกจ้าพอๆกันคลิปใหม่จ้ะสวัสดีค่ะ